สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่ 18 กรกฎาคม คศ 2023 นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในช่วงแรกส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.มาดูคู่ที่ 1 ศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยหรือเพชรเอกศักดิ์วิเชียรนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับวันนี้เจอทางด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธหรือขวัญใจโอกงหลาหรือขวัญใจแสงบารมีหรือแบงค์ยูโรนะครับตัวเดียวกันนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติชัยยุทธที่จังหวัดสงขลานะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 42 กิโลกรัมนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 42 กิโลกรัมเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านขวัญใจโอกงหลาหรือเกียรติชัยยุทธนะครับชั่งน้ำหนักได้ 42 กิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านขวัญใจโอกงหลาหรือเกียรติชัยยุทธนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านขวัญใจโอกงหลาหรือเกียรติชัยยุทธนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนเจริญศักดิ์เล็กแดงพนมดงรักเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2516 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดแพ้คะแนนยอดกันช้างนครศรีเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 ที่จังหวัดกระบี่นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านขวัญใจโอกงหลาหรือเกียรติชัยยุทธนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องแข้งขวานำเตะขวาต่อยขวาและก็วงในล็อกตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็แพ้น็อกให้ทางด้านบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2516 ที่เวทีมวยรังสิตในยกที่ 5 นะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดแพ้คะแนนบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยนะครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยนะครับออกไปที่มวยเจ้าบ้านไฟนี้ผมมองว่าน่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขวัญนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามหรือขวัญเข้มมวยไทยยิมหรือชอโชคบัญชานะครับนักชกจากเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามที่จังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่านิเชานุ้ยสี่มุมเมืองหรือปราสาททองสิทธิ์กอบโชคนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับอยู่กับเสียนุ้ยสี่มุมเมืองวันนี้ชกกันในพิกัด128 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านขวัญนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับชั่งน้ำหนักได้ 128.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้ 129.8 ลดไป 1.8 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมฝีมือครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับไฟล่าสุดก็ไปแพ้มานะครับ ก็วันนี้เจอกันใหม่จะล้างตาได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านนิเชานะครับก็ ชนะคะแนนนพเก้าบ้านตากเรดิโอนะครับเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2016 ที่ราชดำเนินชนะคะแนนเด็ดเดี่ยวซอกินมีเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2016 ที่เวทีมวยรังสิต แล้วก็แพ้คะแนนขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 266 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังและสไตล์การชกของด้านขวัญนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรันสารคามกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านขวัญนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะขวาขวาคอล็อกตีเด้งตีเคยชนะมาวันนี้เจอกันใหม่ครับต้องติดตามครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขวัญนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านขวัญนิรันดร์นะครับ ก็แพ้น็อกให้ทางด้านก้าวกลัดสอเทียนโพในยกที่3นะครับเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2015 ที่เวทีมวยรังสิตและก็มาชนะน็อกอินซีขาวพีพีสุวรรณรัตน์ในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 266 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านขวัญนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมยังมองว่าขวัญนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงรู้วิธีเอาชนะและก็อาวุธหลากหลายกว่าวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขวัญนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศหรือปุ๋ยโฟร์แมนหรือสิงห์เดชายิมนะครับนักชกจากสปป.ลาวนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติธงยศอยู่ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับโดยมีผู้ใหญ่ไก่เรนูและก็เทรนเนอร์อันโขงเจียมนะครับดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็ทวนเชิงให้สำหรับผู้ใหญ่ไก่เรนูนี่บำรุงดีบำรุงถึงครับแพ้ชนะไม่ว่านะครับแต่ว่ามีตัวเงินมาเล่นมาสู้แน่นอนบำรุงดีบำรุงถึงทุกไฟครับผู้ใหญ่ไก่เรนูการันตีวันนี้เจอทางด้านมวยเก่าเก๋าเกมอย่างมัจจุราชปอพงสว่างหรือเดอะคิงทอต่อบุญทันนะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยเพชรนาคาอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอยู่กับเสียล้นเพชรนาคาและก็จาตุปอพงสว่างนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด125 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับชั่งน้ำหนักได้126 ลดไป1ปอนด์นะครับส่วนทางด้าน มัจจุราชปอพงสว่างนะครับชั่งน้ำหนักได้ 127.1 ลดไป 2.1 เลยนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านมัจจุราชปอพงสว่างนะครับเป็นมวยพันดุพันแก่งนะครับเปิดเกมเดินหน้าท้าชนไม่มีเกียร์ถอยนะครับมีเข่ายัดไส้แรงแล้วก็เป็นมวยที่บู๊ดุดันครับมีหลายก๊อกมีก๊อก1ก๊อก2ก๊อก3ครับสู้ถึงดีกาครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมัจจุราชปอพงสว่างนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านมัจจุราชปอพงสว่างนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านเพชรอนันต์ปอจรินศักดิ์ในยกที่3เมื่อที่10 กุมภาพันธ์ 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยในยกที่5เมื่อวันที่24 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรบุญอุ้มสิทธิ์จ่าอุ้มเมื่อที่20 พฤษภาคม 266 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านมัจจุราชปอพงสว่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านเมืองลาวเกียรติธงยศกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงและก็เป็นมวยที่อาวุธหลากหลายครับเป็นมวยที่ท่าทรหดสูงเช่นเดียวกัน ครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เหมือนกันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านสถานฟ้าทรงเดชรถบ้านเมื่อ 31 มีนาคม 2016 ที่เวทีมวยรังสิตแพ้คะแนนเพชรชลทานไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 25 เมษายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตครับวันนั้นรับเงินดุเดือดจากเสี่ยโบ๊ทไปคนละ 10,000 บาทเลยนะครับต่อยดีต่อยมันครับนี่คือไฟที่ได้ชื่อของเขานะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับสามารถเอาชนะคะแนน สถานฟ้าอีมิเนนแอร์เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ เมืองลาวเกียรติธงยศนะครับชอบการทำมวยของผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับ ทำมวยด้วยใจรักและก็บำรุงดีบำรุงถึงและก็มีตัวเงินมาสู้ครับแพ้ชนะไม่ว่าขอให้ได้สู้ครับผู้ใหญ่ไก่เรนูบอกมาครับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการ rematch fight กันอีกหนึ่งครั้งนะครับระหว่างเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยเพชรนาคาอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอยู่กับเสียล้นเพชรนาคาและก็จ่าตุปอพงสว่างนะครับวันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านไคโตะวอวันชัยนะครับหรือฟูกุดะวินดี้สปอร์ตหรือคิงมวยไทยนะครับนักชกจากแดนปาดิบประเทศญี่ปุ่นนะครับได้ล้างตาอีกครั้งนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 127 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างชั่งน้ำหนักได้ 126 ปอนด์ขาดไป 1 ปอนด์นะครับส่วนทางด้านไคโตะวอวันชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 126.7 นะครับขาดไปจุด3นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านไคโตะวอวันชัยนะครับก็เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดแรงและก็มีเข่ายัดไส้อาวุธหลากหลายเป็นมวยที่มีศอกเด็ดครับแล้วก็ฟันศอกได้ดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านไคโตะวอวันชัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านไคโตะวอวันชัยนะครับ ก็แพ้คะแนนก้องชัยชไหนดอนเมืองวันที่ 6 ตุลาคม 2565 ที่ราชดำเนินแพ้คะแนนแสนสนเอราวัณเมื่อที่ 30 ตุลาคม 265 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างเมื่อที่ 7 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านไคโตะวอวันชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านเฉียบขาดปอพงสว่างกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับก็เป็นมวยขวาพันดุเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดแรงฟันศอกแรงบู๊ดุดันเก่าเก๋าเกมครับวันนี้จะมาสางแค้นครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน เฉียบขาดปอพงสว่างนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับก็แพ้คะแนนไคโตวอวันชัยเมื่อที่ 7 มีนาคม 216 ที่เวทีมวยรังสิต ชนะคะแนนอีสานเหนือโชติบางแสนเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างวันนี้เขาจะมาสางแค้นจะมาล้างตาครับคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับให้ไปอีก 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ